ผลการดําเนินงานในปีงบประมาณที่ผ่านมาปีงบประมาณพศ2563โดยมีผลการดําเนินงานที่สําคัญดังนี้จากการสมัครเข้ารับการประเมินคัดเลือกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดีประจําปีงบประมาณพศ2563ซึ่งผลของการคัดเลือกเทศบาลเมืองท่าเรือพะแทนได้รับพิจารณาคัดเลือกเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดี ในเทศบาลขนาดใหญ่ประเภททั่วไปและได้รับรางวัลรองชนะเลิศระดับหนึ่งด้านการกำกับดูแลคุณธรรมและความโปร่งใสขององค์การเทศบาลเมืองท่าเรือแท่นเข้ารับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาคร,รัฐหรือ ITA ของสมัชชงานคณะกรรมการป้องกันและปร,ะปราบปรามการทุจริตแห่งชาติประจำปีงบประมาณพศ .2563 จากการประเมินผลระบบ เทศบาลเมืองท่าหรือมาแท่นมีระดับคะแนนการกำกับดูแลคุณธรรมและความโปร่งใสขององค์การก้านแผน,นผลการประเมินร้อยละ86.86 86. อยู่ในระดับ A ด้านเศรษฐกิจเทศบาลเมืองท่าหรือระาแทน่นได้พัฒน,นาด้านเศรษฐกิจในพื้นที่ผ่านโครงการกิจกรรมต่างๆเพื่อกระจายรายได้ให้กับประชาชนในท้องถิ่นและยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของชุมชนโดยมีกิจกรรมที่ดึงดูดนักท่องเที่ยว โดยการจัดงานส่งเสริมการท่องเที่ยวณบ,บริเวณริมน้ําหลังวัดท่าเรือโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวงบประมาณที่ใช้ดําเนินการ156,700บาทด้านคุณภาพชีวิตและสังคมส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ประชาชนมีสุขภาพที่แข็งแรงและห่างไกลจากยาเสพติดโดยการออกกําลังกายและจัดให้มีสถานที่ในการออกกําลังกายเช่นสนามฟุตบอลสนามกีฬาฟุตซอสลสระว่ายน้ํา อาคารกีฬาในล่มฟิตเนสโครงการก่อสร้างลานกีฬาต้หยยาเสติดสนามยญาเทียมเงินอุดหนุนเฉพาะกิจงบประมาณที่ใช้ดำเนินงาน2 2 0 7 0 0 0 0บาทด้านการศึกษาด้านวิชาการมีสถานศึกษาที่มีคุณภาพให้บริการตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนมีวัสดุอุปกรณ์ที่ทันสมัยให้กับเด็กนักเรียนเช่นโครงการปรับปรุงอาคารสถานที่ และสิ่งแวดล้อมบริเวณสูตรพัฒนาเด็กเล็กงบประมาณที่ใช้ดำเนินการ1ล้าน2 0 7 0 0 0 0บาทโครงการปรับปรุงอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมบริเวณโรงเรียนเทศบาลหนึ่งงบประมาณที่ใช้ดำเนินการ2 9 5 0 0 0บาทจัดซื้อชุดเครื่องเล่นกลางแจ้งงบประมาณที่ใช้ดำเนินการ4 9 0 0 0 0บาทโครงการติดตั้งระบบกล้องโทรทัศน์วงจรปิด ในปีงบประมาณพศ2563เทศบาลได้ดำเนินการติดตั้งระบบโทรทัศน์วงจรปิดจำนวน64ตัวและปัจจุบันอยู่ระหว่างการขยายจุดเพิ่มเติมอีกจำนวน32ตัวรวม20จุดได้แก่บริเวณชุมชนส่งเสริมร่วมพัฒนาจำนวน4จุดชุมชนทวีใจพักจำนวน5จุดชุมชนหนองรีจำนวน4จุดชุมชนใหม่ร่วมใจพักจำนวน2จุด ชุมชนตากคำเอ็นจำนวน2จุดชุมชนสารเจ้าพ่อเขาแดงจำนวน2จุดและชุมชนก้าวหน้าพัฒนาจำนวน1จุดโครงการจัดบริการดูแลระยะยาวด้านสาธารณสุขสำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงจัดทำโครงการจัดบริการดูแลระยะยาวสำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงโดยมีผู้จัดการระบบการดูแลระยะยาวด้านสาธารณสุข Care Manager และผู้ช่วยเหลือดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง Caregiver ไปบริการดูแลด้านสาธารณสุขที่ครัวเรือนที่ชุมชนอย่างต่อนเนื่องและสม่ำเสมอตามปัญหาสุขภาพตามชุดสิทธิประโยชน์โดยการมีส่วนร่วมของครอบครัวและชุมชนส่งผลให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดีด้านสาธารณูปโภคปรับปรุงและพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานให้สมบูรณ์ และเพียงพอโดยการสร้างและปรับปรุงถนนให้ได้มาตรฐานหลายเส้นทางและพัฒนาการผลิตระบบประปาของเทศบาลให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นโครงการปรับปรุงท่อเมนส่งน้ำประปาแบบบาดานขนาดกลางบริเวณถนนพาแทนมุมสวนสาธารณะชุมชนก้าวหน้าพัฒนาถึงสุดเขตเทศบาลงบประมาณที่ใช้ดำเนินการ3,790,000บาท โครงการปรับปรุงท่อเมนปลาปาบริเวณถนนแสงชูตโต14ถึงสุดถนนแสงชูตโตใหม่หมู่บ้านท่าเรือวิลล่างบประมาณที่ใช้ดำเนินการ316,600บาทด้านการบริหารจัดก,การที่ดีเพื่อสร้างระบบบริหารจัดก,การที่ดีมีประสิทธิภาพปราศจากการทุจริตบนพื้นที่การมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายในสังคมเทศบาลเมืองท่าเซียพะแทน ได้จัดบริการสาธารณะรวมทั้งมีระบบกลไกในการสนับสนุนการกระจายอำนาจอย่างเหมาะสมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและความโปร่งใสและให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องจากภาครัฐอย่างครบถ้วนในเวลาที่รวดเร็วโครงการอินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง Wi-Fi ชีวิตอิสระโลกออนไลน์ไร้สายงบประมาณที่ใช้ดำเนินการ4 2 4 6 0 0บาท ด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมส่งเสริมให้ทุกคนมีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมร่วมใส่ใจรักษาสิ่งแวดล้อมวางแผนการจัดการขยะลดการใช้พลังงานกระตุ้นและปลูกฝังจิตสำน,นึกให้กับประชาชนและเยาวชนโดยจัดให้มีการดูแลรักษาความสะอาดและสิ่งแวดล้อมทำความสะอาดชุมชนและแหล่งท่องเที่ยวรวมทั้งร่วมกันอนุร,รักษ์และฟื้นฟูธรรมชาติ ปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรตินในวันสําคัญต่างๆกิจกรรมบิคลรีนนิ่งเดจัดขึ้นมาเพื่อให้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่จะลดปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5รวมทั้งเพื่อเป็นการบูรณาการจากทุกภาคส,ส่วนให้เข้ามาเป็นส่วนร่วมของกิจกรรม